หลังจากที่ว่าฝนตกเสร็จนะฮะนี่ครับผมก็ได้เอาไส้กรอกมาด้วยนะครับเหมือนอย่างเมื่อวานเลย พี่หนุ่ม
อืม
เอาไส้กรอกขึ้นหน่อยวะ
ยังไม่หิว
<laughs> เฮ้ยเหรอ
อืม นี่
ไส้กรอกกันเลยเหรอ สวัสดีครับผมก็สวัสดียามเช้าเป็นวันที่3แล้วนะครับที่ผมเนี่ยได้เข้ามา ต่อเติมบ้านกระต๊อบเล็กๆที่ว่าผมมาทำไว้นะครับ เมื่อวานเนี่ยก็ฝนตกให้ผมเนาะก็เลยต้องเดินทางกลับ นะครับผมก็จะเปียกชื้นกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้พื้นเนี่ยชื้นมากๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้มี พี่หนุ่มนะครับผม
สวัสดีครับผม
ครับแล้วก็ลูกชายของพี่หนุ่มนะฮะก็พามาออกทริปบรรยากาศในป่ากันนะครับผมเนาะในวันนี้พี่หนุ่มเนี่ยก็มาช่วยนะครับผมเนาะมาช่วยในส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีเก้าอี้นั่งด้วยนะครับผมส่วนโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปทำเองนะครับผมเนาะ
ครับผม
ก็สภาพและบรรยากาศของวันนี้เนี่ยท้องฟ้าโปร่งนะฮะมีแสงแดดพอสมควรนะครับผมเนาะก็ไม่รู้ว่าช่วงเย็นนี้จะตกหรือเปล่าซะส่วนใหญ่ก็จะตกเป็นช่วงเย็น
ใช่ครับผม
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะทำไมถึงตกเฉพาะช่วงเย็นนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นะวันนี้เนี่ยเราก็เตรียมสัมภาระมาค่อนข้างที่จะพร้อมนะฮะโดยเฉพาะผ้าชีทนะฮะผ้าชีทนี่วันนี้ไม่ลืมแล้วนะครับถ้าลืมนี่เราทำงานไม่จบนะครับผม แล้วก็เราจะหาหลบที่ไหนก็ไม่ได้นะฮะเพราะแถบบริเวณนี้เนี่ยมันไม่มีต้นกล้วยมันไม่มีต้นจากนะครับผมซึ่งใบของมันก็สามารถที่จะเอามาทำหลังคาได้ในแถบป่านี้ก็จะเป็นป่าไผ่นะครับผมเนาะมันก็อย่างที่บอกแหละมันหาอะไรที่แบบมากันฝนได้ยากเนี่ยก็เลยเตรียมพร้อมในเรื่องของ ผ้าชิดพอสมควรนะครับผม อ่ะโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมกับพี่หนุ่มเนี่ยก็จะมา ต่อเติมในส่วนที่ขาดเหลือนะครับผม
โอ้ แรงแรง เอาแรงเราต้องใช้แรงบรรเทาเยอะเราใช้แรงคล่องจะไม่ได้ ที่เหมือนกันขับบ้านเข้าใจป่ะ บ้านก็ใช้แรงคล่องอันนี้นะ เราใส่ ต้องระวังอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ ผมก็ว่าลูกชายผมว่าอันนี้มันหนานะ มันหนาเลย เราต้องกลับไป แต่ถ้าเรา ได้มีคม ไม่ นิดนึง นี่เลย นี่เลย ไปหาหมอทุบให้
อยู่หมายถึง
อย่างนี้ครับไม่ครับทำอย่างนี้ก็ได้จับเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็หักข้างๆอย่างนี้ เห็นไหม ฟันแรงๆ ฟันแรงๆ
ตัวแล้วเพราะแมลงวันสีเขียว
มา จริงๆครับฟันครับฟันอย่างนี้ลูก ฟันแค่นิดเดียวเนี่ยฟัน เห็นว่าตะแคงใบมีดนี้เราไม่ต้องตะแคงใบมีดอย่างนี้ถ้าตะแคงนี้สำหรับฟันให้ขาด แต่ถ้าตะแคงแบบนี้มันต้องฟันแบบหักใช่ปะ ฟันแบบหัก จะได้ชิ้นที่เล็กเราไม่ นะ เอาเอื้อไปนะครับ นะครับอยู่ผิดทางแล้วนี่ สังเกตไหมว่า ไม้ก็เริ่มแห้งเห็นปะ เลย เอามาทำให้หมดไอ้ที่หักไว้ นี่นะครับ ก็ยังไม่ถือว่า ทำได้เองทั้งหมด ไว้ข้างหน้าเดี๋ยวพ่อจะให้ทำตั้งแต่ตื่น ไม่ใช่ถ้าเรานั่งรูดอยู่นี่มา ดูนะเราพ่อมาให้ดู ดูนะ ดูนะ อย่างนี้ใช่ปะสเปรย์มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ประมาณอย่างนี้ โอ้ แล้วก็เนี่ยครับอย่างนี้ ก็สับเท่านี้ ทั้งหมด จุดลงไปแป๊บนึง อ่ะตับตรงนี้ ไม่เหมือนพวกพี่ปากาพวกพี่เดือดเขาเก่ง พวกพี่เชน บัญชาเนี่ยเก่ง พอไม่เก่ง พอสับเป็นอย่างเดียว สับหัวคน แล้วเวลาเราสับต้องสั่งท่อนะลูกนะ
ถนัด โอเคขอบคุณครับครับ
รู้ละเลื่อยบางซ้ายนั่นเลย มันห่างกันนิดเดียวเอง โอ้ยขาดว่ะ เก่งเว้ย เอ๊ จะขับเองใช่ไหม อยากขับ ไม่ได้วันหลังถ้าจะออกไม่ได้อีก เก่งเก่งอันนี้รอยนี่สวย รอยเดิมสวย <laughs> อันนี้ไม่สวย เอ้า ครับสับยังไงเนี่ยครับจับมือแข็งๆ จับแข็งๆ
และในตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็คือไม่มีตะปูอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเนาะ ก็จะมี ตอกอย่างเดียวนะครับผมเราจะเอามามัดนะครับผมนี่ก็โต๊ะอันนี้เนี่ยก็จะกระทัดรัดนะครับผมพอดีกินกันเป็นวงนะฮะนะ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยนะ ผมก็จะ ต้องทำโครงหลังคานะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมถ้าโครงหลังคาเสร็จนี่เวลาเรามา ที่หลังก็แค่กางผ้าชิดเรียบร้อยนะฮะโครงหลังคาไม่นานครับผม ก็ทำแป๊บๆก็เสร็จแล้วนะฮะก็ ส่วนพี่หนุ่มเนี่ย นะก็เมื่อกี้เนี่ยกำลังสอนลูกสับฟากนะครับอันนี้ผลงานของน้องฮับนะฮะก็ได้สับฟากเอาไว้แล้วนะครับผม สับฟากเพื่อที่จะเอามาทำเป็นที่นั่งนะครับผมเนาะเอาไว้ทานข้าวด้านนี้นะครับ
ครับผม
เนาะแล้วก็ได้ก่อไฟไล่ยุงให้น้องฮับนะฮะในระหว่างที่ รอนะครับผมเนาะก็ให้น้องเนี่ย นะนอนสบายนะครับจะได้ไม่มียุงกัดนะครับผม นี่พี่หนุ่มก็กำลังขุดหลุมเสาเพื่อที่จะทำเก้าอี้นะครับผม หวังว่าจะ นั่งได้ดีนะพี่ไม่หลุดไม่รูดลงไปนะ
อืม รับรองไม่หงายหลังจะนอนเลย
<laughs> ก็มาดูนะครับว่า วันนี้เนี่ยพี่หนุ่มจะสร้างผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเนาะก็เก้าอี้เนี่ยผมให้ พี่หนุ่มเป็นคนรับผิดชอบนะครับผมเนาะเดี๋ยวต่อไปผมก็จะมาทำโครงหลังคานะครับผม ในระหว่างที่รอพี่หนุ่มเนี่ยทำเก้าอี้นะ ให้คู่ว่ารถเลย รถ
เหรอ
อยากทำแล้วก็ทำ ผมก็ไม่รู้ผมก็ทำมั่ว
ครับ ปิดคลิปก่อน ครับไปช่วยดึงฝั่งนู้นไปลูกบ่ะ ดึงขอบฝั่งชีวิต ขอบของเราดึงเชือก ดึงเชือกมามัดกันใช่ไหมลูก ว่ายมันมาแล้ว
มัดตรงไหนอะคะ
มัดตรงไหนก็ได้ที่ลูก ไหนไหนเข้ามาเนี่ย เออ เดี๋ยวนี้เป็นแรกจ้าเข้าที่เขาลบที่ไหนวะลบ ว่าใช่นี่หว่า
แล้วก็นำมา
ไม่มีแบบนี้ อ๋อฝั่งนี้ก็ได้ ไม่ต้องเอาออกนะ ใช่ไหม ใช่ตรงที่มีเมียได้แล้ว
ก็มีนะ
ใช่เหรอ อืม มีคน
ดีกว่าเมื่อกี้
อืม
ขึ้นสูงมากเลยนะ
ใช่ถึง
หลังจากที่ว่าผมเนี่ยได้ทำหลังคาเสร็จปุ๊บนะฮะฝนก็ได้ตกลงมาพอดีเลยนะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยไม่คาดคิดว่าฝนจะตกนะปกติแล้วเนี่ยฝนก็จะตกในช่วงเย็นนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเย็นเท่าไหร่เลยนะครับผมเนาะก็ประมาณเที่ยงเองนะครับผม ตกสวายเชียวแต่ด้านนู้นเนี่ยก็ ท้องฟ้าปรับโปร่งนะฮะสว่างสวยกันเลยทีเดียวนะแต่ผ่านมาทางด้านที่เราอยู่เนี่ยก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผมก็เลยมี ฝนตกหน่อยหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะแต่ถ้าตกหนักๆเนี่ยผมไม่ได้กังวลหรอกครับผมกังวลเรื่องลมนี่แหละ
อืม
พอเวลาตกแล้วลมมันพัดเนี่ยมันสาดเข้ามานะ คือเวลาลมพัดมันแรงด้วยนะครับผม ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผมฝนตกแบบนี้แล้วก็แดดออกบ่อยๆเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยผมคิดว่าเห็ดน่าจะออกนะครับผม ออกผมก็ไม่ค่อยได้ไปหาเห็ดหรอก <laughs> ตัวผมเองก็มีแต่ถ่ายคลิปเข้าป่าถ่ายคลิปเข้าป่านะครับผมบังเอิญไปเจอเห็ดแบบนี้ก็มีบ้างนะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าจะหาเป็นรายวันเนี่ยก็ไม่เคยหาเลยนะครับผม
เราต้องเข้าป่าถ่ายคลิป
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมเนี่ยก็จะนั่งพักก่อนนะครับจนกว่าฝนเนี่ยจะหยุดนะฮะหลังจากหยุดเสร็จแล้วเราก็จะมาทำต่อกันนะครับผมเนาะก็ยังเหลืออีกเล็กๆน้อยๆนะครับไอ้หลังคานี่ผมเพิ่งจะทำ2ด้านเองนะครับผมก็น่าจะมีอีกนิดหนึ่งนะฮะต้องไปตัดไม้มาอีกสักท่อน2ท่อนก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับในวันนี้
ใช่ถึง คุยแล้วตะข้านี่ มันมาดากีตาร์คือที่ก็ได้กี่ที่ ไม่รู้ คิดว่าหลายคนใช่ไหม เบื่อยัง
ยัง
คิดว่าสักพักอาจจะเบื่อ
เอ้ยอันนี้สวยว่ะ เราก็มีฝีมือนึกว่า
ดอก ก็ต้องมีดิ
หลังจากฝนตกเสร็จนะฮะก็แสงแดดเนี่ยมาแล้วนะครับผมนี่แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำแก้วดื่มกาแฟนะครับผมนี่ก็ไม่คิดว่าฝีมือผมจะสวยขนาดนี้นะทำออกมาได้ดีมากเลย
นี่
นี่พี่หนุ่มก็ทำ กาแฟเหมือนกันนะฮะถ้วยกาแฟเล็กๆนะครับผมนี่
ครับอยู่ในป่าไผ่เนี่ยดีอย่างหนึ่งนะครับเราไม่มีแก้วไม่มีหม้อไม่มีจานนะครับเราสามารถที่จะเอาไม้ไผ่เนี่ยมาใช้แทนได้หมดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม จะลองคัน
ไม่มี จานในแค่เจ้าเนี่ยเขาพี่ก็
เยอะจั่วป่ะเยอะ
ได้แต่ใครเจ้าคิดใครเจ้าเนี่ยก็ละมันเละแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
บ่ ไม่ป้าหน่ะอาจารย์ มันดูดีๆที่ในกระเป๋าพ่อมีไหม มีปะ
หลังจากที่ว่าฝนตกเสร็จนะฮะนี่ครับผมก็ได้เอาไส้กรอกมาด้วยนะครับเหมือนอย่างเมื่อวานเลย พี่หนุ่มเอาไส้กรอกตรงไหนวะ
ยังไม่หิว
<laughs> เฮ้ย
นี่นะครับ
แล้วก็พร้อมกาแฟนะครับ
ครับผมส่วนผม
ขนม
ก็จะเป็นขนมปังนะครับ บิสมิลลาห์
ผมน้องครับเนี่ย
อิ่มแล้ว
ทานอะไรไปแล้วพี่
ขนมปัง
ขนมปังนะ
อิ่มแล้ว
บรรยากาศวันนี้เนี่ยมีสองฤดูนะ
แดด
ฤดูฝน แล้วก็ฤดูร้อน สองอย่างละ ครับพี่ๆครับตอนนี้เราก็ทำโต๊ะนะครับแล้วก็ทำเก้าอี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่โต๊ะเนี่ยผมก็ทำนะครับผมแล้วก็หลังคาโครงหลังคานี้นะครับผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยสามารถที่จะกางผ้าชิดได้สะดวกสบายเลยนะครับผมส่วนเก้าอี้เนี่ยพี่หนุ่มก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะรูปแบบประมาณนี้นะครับพี่ๆนะ นี่ก็ทำแบบง่ายๆสไตล์แบบคนที่เข้าป่าบ่อยนะครับก็จะทำง่ายๆนะครับผม นะ ก็เดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับแล้วก็ก่อนที่จะกลับบ้านเราก็ได้ดื่มกาแฟกันเรียบร้อยนะฮะนี่เราก็ได้ทำถ้วยกาแฟไว้3อันด้วยกันนะครับผมเนาะเพื่อที่จะเอามานั่งกินกาแฟนะครับนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะทำเตาตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำเตาฝั่งนู้นเนี่ยมันก็จะ ห่างจากตรงนี้นะครับที่วางกับข้าวนะครับผมเนาะก็อันนี้ก็จะเก็บไว้ทำที่หลังแล้วก็ ไอ้ทำฝ้าข้างๆนี้นะครับผม ก็มีอยู่3มุมด้วยกันนะฮะก็ไว้มาทำที่หลังนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยก็เย็นแล้วนะครับผมแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะใกล้มืดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพาน้องฮาร์ปกลับบ้านนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยนะครับที่วันนี้เนี่ยมาช่วยงานนะครับผมโดยการมาทำเก้าอี้นะครับผมเนาะอ่ะโอเคใครที่ชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสิ่งสำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม
ครับ
นี่ครับพี่หนุ่มก็เตรียมตัวแล้วนะครับ
ครับผม
เฮ้ยพี่หนุ่มเขินอ่ะ
ตกแล้วทีนี้
เจอกล้องไม่ได้เขินกล้องโอ้โหพี่ก็ไปตบทั้งหมดเลยนะครับผม นี่น้องฮาร์ปก็วันนี้เป็นไงบ้างได้กินฝีมือของพ่อตัวเอง
อร่อยอะ
อร่อย
เมนูอะไรเอ่ย
มาม่า
เมนูมาม่านะครับผมมากินในป่านี่อร่อยเนาะมียุงไหม
เหรอ มีครับแต่ไม่กัด
มีไม่กัดเพราะอะไรรู้ป่ะ
มันกลัว
เพราะว่าเราได้ก่อกองไฟไว้ใช่ไหม นี่
ใช่
แต่วันนี้เนี่ยได้เรียนรู้หลายอย่างเลยสับฟางนะ2แผ่นนี่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะแล้วก็มาเรียนรู้การก่อกองไฟในป่าใช่ไหม เริ่มเป็นละเริ่มเป็นละ
มันเป็นอะไรใช่ไหม
โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน EP หน้านะ ก็ EP หน้าเนี่ยอย่างที่บอกแหละเดี๋ยวเรามาต่อเติมไปเรื่อยๆนะครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย